เผยโฉมคู่มวยเตรียมระเบิดความมันในศึก ONE ลุมพินี 126 ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้ โดยเมืองไทย PK แสนชัยกำปั้นพลังอึดวัย 31 ปีจากบุรีรัมย์เตรียมแลกพลังเดือดเจอกับทางด้านแอนตาคาเซมนักชกเลือดเดือดวัย 26 ปีตัวแทนฝรั่งเศสเบลารุสในกติกามวยไทย 140 ปอนด์เมืองไทยเจ้าของฉายาขุนศอกผีดิบได้ชื่อว่าเป็นมือปราบมวยต่างชาติแต่การเจอกับทางด้านแอนต้าคู่ต่อสู้ร่างใหญ่ 183 เซนติเมตรแถมอาวุธหนักคงไม่ใช่งานง่ายแน่นอนทั้งคู่ต่างฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้ใครมาหลายไฟต์ในช่วงหลังต้องรอรุ้นกันว่าใครจะเป็นฝ่ายสยบอีกคนลงได้ใน3ไฟต์หลังสุดเมืองไทยสร้างฟอร์มสวยสดงดงามด้วยการกวาดชัยชนะได้ทั้งหมดและเป็นการปิดเกมไม่ครบยกถึง2ครั้งโดยไฟต์ล่าสุดเขาเพิ่งแลกเดือดกับทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองและเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี 114 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ชัยชนะดังกล่าวส่งผลให้เขากวาดชัยใน ONE ไปแล้ว 10 จาก 14 ไฟต์ซึ่งในจำนวนนี้เป็นการปราบนักชกต่างชาติได้ทั้งหมด 6 ครั้งแน่นอนว่าเขาต้องการชัยชนะครั้งนี้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีมือปราบมวยต่างชาติเอาไว้ให้ได้ ขณะที่แอนต้าก็ร้อนแรงไม่แพ้กันกวาดชัยชนะมาแล้ว 6 ไฟต์จาก 9 ไฟต์ในรายการนี้และเป็นการปิดเกมน็อกนักชกชาวไทยถึง 3 รายโดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดที่เขาเพิ่งโชว์พลังกำปั้นเดือดปิดเกมน็อกพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีในศึก ONE ลุมพินี 116 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาปัจจุบันเขาถือครองสถิติไร้พ่าย 4 ไฟต์ติดต่อกันการเจอกับเมืองไทยจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าจะฝ่าด่านอีกนักมวยไทยแถวหน้าเพื่อก้าวไปสู่เวทีระดับโลกตามที่ตั้งใจได้หรือไม่การเจอกันครั้งนี้การันตีความเดือดเต็มพิกัดแน่นอนเมืองไทยหรือแอนต้าใครจะเข้าป้ายขวาชัยและรักษาสถิติไร้พ่ายต่อเนื่องได้สำเร็จวันศุกร์ที่ 26 กันยายนนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดสำหรับแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD รับสัญญาณการถ่ายทอดสดเริ่มเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ